สวัสดีครับ วันนี้ 12 มิถุนา64สิ่งที่ท่านเห็น นะก็คือ บ่อถังหมัก จุลินทรีย์ เป็น บ่อถังหมักที่หมักไว้นานมากครับ ในบ่อถังนี้ ก็จะมี พวกเศษ พืชนะครับอย่างเช่นพวกเปลือกกล้วยครับ เปลือกกล้วยเปลือกสับปะรด แล้วก็ มีต้นใบยอลูกยอครับ เป็นถังน้ำหมัก ข้างบนนี่ดำเป็นปีครับ หมักไว้นานมากครับน่าจะเป็นปีแล้วครับ แต่ข้างในเขายังแดงอยู่นะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ กลิ่นก็น่าจะอมตะอยู่นะครับ นะครับ ส่วนผสมก็ คือไม่ได้กะแบบ เป๊ะๆตามหลักวิชาการครับ ส่วนผสมเอาตามสะดวกครับ ก็จะมีกากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลก็ใส่ไปเยอะอยู่ แต่ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ กากน้ำตาลน้ำเปล่าแล้วก็หัวเชื้อ จุลินทรีย์นะครับ หัวเชื้อ EM นะครับ ใส่ลงไปประมาณน่าจะเกือบขวดหนึ่ง แล้วก็หมักทิ้งไว้ครับ ที่ได้จะเหม็นมากนะครับมีหนอน แมงวัน ตัวใหญ่ ตอนนี้มันไปหมดแล้ว เดี๋ยวขออนุญาต ตักก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาตักน้ำ เนี่ยมากรอกใส่ขวด ก่อนหน้านี้เคย ลองเอาไปใช้แล้วนะครับแต่ว่าเป็นอีกถังหนึ่ง ก็หมักสูตรเดียวกันนี่แหละครับ เอาไปราด เอาไปราดไอ้ บ่อเป็ดครับราดตรงที่แฉะที่เป็ดมันขี้อ่ะมันจะมีกลิ่นเหม็นเนาะ ก็เอาไปราด ปรากฏว่าดับกลิ่นได้ดีมากครับ ไม่มีกลิ่นเลยครับ วันนี้ก็เลยจะมา ตักใส่ขวดครับถังที่2ครับ ปกติทำไว้2ถังครับถังนั้นก็ ตักใส่ขวดหมดแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาต เอากากออกก่อนนะครับ ก็ ตักกากมาครับ จริงกากมันเยอะกว่านี้ครับน่าจะย่อยสลายไปบ้าง นี่เหลือแต่เม็ด นี่ครับกล้วยยังอยู่ครับ ไอ้ที่เห็นเม็ดก็คือ เม็ดของลูกยอนะครับ มีมะนาวด้วยนะครับ เดี๋ยวมาตักเม็ดลูกยอออก กินมาดามหอมชื่นใจ ตอนนี้ก็ตัก กากออก ครับก็เกือบหมดแล้วนะครับตักเม็ด ต้นลูกยอออก ตอนนี้ก็จะเป็น น้ำออกสีน้ำตาลแดงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการกรอกลงขวดนะครับ เดี๋ยวเรา มาตัก น้ำหมักจุลินทรีย์ EM ตามสูตรสไตล์เบิร์ดเสก ใช้กระป๋องตัก ตอนนี้ยังไม่ได้กรองนะครับเพราะว่า เราไม่ได้เอาไปใส่หัวสเปรย์ฉีด เราเอาไปใช้เลย ดูจากสีแล้วใช้ได้ครับ แต่กลิ่นต้องปรับปรุงครับ ดม โอ้ กลิ่น เหมือนปลักควายครับ มันเริ่มหนักแล้ว โอ้มีท่านผู้ชมมาดูด้วยครับ2 หน่วย ดูจากสีแล้ว คุณภาพผมว่าใช้ได้นะ ลองเอาไปเทสบ่อเป็ดแล้วดับกลิ่นได้ดีมาก ตักให้เต็ม แค่ถังนี้พอนะครับ เดี๋ยวค่อยมาตักวันหลังต่อ เดี๋ยวจะพา คลิปต่อไปดีกว่าครับคลิปต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดู การใช้นะครับ ใช้กระบอกเป็ด ไม่มีอัตราส่วนตายตัวครับ อัตราส่วนตามสะดวกครับ โอเคครับแค่นี้พอ ส่วนอันนี้เราก็ จะปิด เอาไว้ก่อนนะครับไม่ใช้ต่อไป แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะสาธิตวิธีการใช้ที่บ่อเป็ดนะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเอากาก เอาไปทิ้งให้เป็นปุ๋ยต่อไปนะครับ ครับหลังจาก ที่เราทำน้ำหมักไปนะครับ เมื่อวันก่อนครับเดี๋ยววันนี้ เราจะมาสาธิตวิธีการใช้นะครับ นี่ครับบ่อกำลังแฉะเลยครับกลิ่นกำลังโชยนะครับ ฝน ตกใหม่ๆเลยนะครับ บ่อเป็ดของเรานะครับ กลิ่นกำลังได้ที่ครับ ก็มาดูวิธีการใช้นะครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก ก็มีเนี่ยครับ นะถังบัวรดน้ำนะครับ แล้วก็ นี่ครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ EM นะครับที่เรา หมักแล้วก็ตัก เมื่อวานครับ ก็ เดี๋ยวจะเท นะครับเดี๋ยวขอวางกล้องก่อนเนาะเพราะว่า ถ่ายคนเดียว ตอนนี้ก็เทใส่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ สำหรับผมก็ ถือว่าไม่เยอะนะครับแต่สำหรับคนอื่นนี่ ที่เขาใช้กันนะเขา คิดว่าน่าจะเยอะเกินนะครับ แต่อันนี้ผมทำเองหมักเองเนาะมัน ไม่ได้ซื้ออะไรเนาะ ก็ใช้เยอะๆไปเลยนะครับ ก็ประมาณน่าจะประมาณ1แก้ว1แก้วกินน้ำนะครับ ก็ เอามาผสมน้ำนะครับ นี่นะครับ อาจจะทุลักทุเลหน่อยนะครับเพราะว่า ถ่ายคนเดียวนะครับ เอาน้ำมาใส่ในบัวรดน้ำนะครับ ใส่ให้เต็มบัวเลยครับ เลยนะครับของเรา ซื้อเข้ามา หลอดน้อยๆก็หลายบาทอยู่นะครับ เราก็เอามาขยายเนาะ ขยายมันก็ได้เยอะนะครับ ลงทุนแค่กากน้ำตาลนะครับ กับหัวเชื้อ EM นะครับ ก็เศษพืชเศษผักก็ไปหาเอาเข้ามานะครับ มีต้นกล้วยสับต้นกล้วยใส่เลยนะครับ ต่อไปก็นี่ครับ ไม่ต้องคนนะผมทำแบบขี้เกียจเนาะ นี่ครับมันเทลงไปกี่มันผสมเองแล้วครับ ก็ นี่ครับราดไปเลยครับ ราดไปให้ทั่วตรงที่ที่มีกลิ่นเหม็นนะ มันจะช่วยดับกลิ่นนะครับ เช้ามานี่กลิ่นหายหมดเลยครับ กลิ่นขี้เป็ดนี่ไม่มีเลยแมงวันก็ไม่มีด้วย นี่ครับ หนึ่ง บัวรดน้ำเนี่ยเทหมดเลย นะครับ สภาพการอยู่ของเป็ดผมนะครับ แล้วก็เอาไปทดลองทำกันได้ นะครับ ลองทำดูนะครับ รับรองว่ากลิ่นขี้เป็ดไม่มีแน่นอนครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ